น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ดียังไงใช่ไหมครับผมก็คือ 1 คือเป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ 2 คือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ 3 คือใช้งานได้ 10,000 กิโลนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องตาช้างของเรานะครับผมน้ำมันเครื่อง Super Common Rail นะครับเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เหมือนกันเหมาะกับปิกอัพกับรถบรรทุกนะครับผมสามารถใช้งานได้นะครับ
ค่าความหนืดเนี่ยก็มีความสำคัญในการใช้งานของรถนะครับรถที่ว่ามีอายุการใช้งานเยอะๆนะครับก็ควรเลือกใช้น้ำมันที่มีค่าความหนืดสูง เพื่อลดเสียงดังในเครื่องยนต์และปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์
รถที่ใช้งานหนักๆนะครับผมควรเลือกน้ำมันที่มีความหนืดสูงนะครับผมยกตัวอย่างเช่น40 50 อย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะครับผม น้ำมันตาช้าง Super Common Rail นะครับผมเกรด SAE 15W40 ของ kubota นะครับผมก็คือเหมาะกับ รถที่ใช้งานหนักเลขไมล์สูงนะผมขับทางไกลวิ่งเส้นทางที่โหดขรุขระนะครับผมแล้วก็ยังมีฟิล์ม ช่วยป้องกันเครื่องยนต์ที่แข็งแรงนะครับผมช่วยป้องกันเครื่องยนต์ได้ดีนะครับผมแล้วก็ทนความร้อนครับ
มาตรฐานของน้ำมันเครื่องยนต์นะครับก็คือเครื่องมือวัดคุณภาพน้ำมันนะครับดังนั้นเราจึงควรเลือกใช้น้ำมันที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานซึ่งน้ำมันตาช้าง Super Common Rail ของเราครับก็ได้ผ่านการทดสอบมากกว่า 10 สถาบันระดับโลกนะครับเช่น API CI4 ของอเมริกาครับ